ยังไงทำไมดูซึม ที่เมื่อกี้ยังดีดอยู่เลย อืม อืม อีอุ
ตูดเนี่ยตูดเนี่ย
อื มอื
ตูดเนี่ย
ม มานอนรอกับแม่ไหมงั้นแม่มานอนรอกับแม่ เออ อาบไป ป๊าไปอาบน้ำ ทำหน้าไม่พอใจ อ่ะ ไปสิ ใช่ไหม เออ
แบบนี้เลยนะ
<laughs>
ไม่ต้องรอนะ
เขาไม่กินหรอก เขาไม่ออกมาให้กินหรอกขนมอ่ะ เขาหนีออกไปข้างนอกแล้ว เขาออกประตูหลังไปแล้ว ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอกขนมอ่ะ ฝันไปเหอะ นอนเฝ้าเก้อ อด ขนมอ่ะ ห่วงแต่กิน กิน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 เข้าไป เฮ้อ อด อด อืม ว่าไม่ได้ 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 ฮะ แหมนิดๆหน่อยหน่อยว่าไม่ได้เลยนะอย่างนี้ แต่วันนี้ดีนิดนึงค่ะทุกคน พุ่งเบาๆค่ะ พุ่งเบาๆ มันมันทำท่าแล้ว มันทำท่าแล้ว อันนี้แม่บอกว่าแล้ว หยุด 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 ว่าแล้วมันทำท่าถอยหลังยกขา อีตัวแสบ อีตัวแสบ ไปป้าออกมาแล้วป้าออกมาแล้วแล้วไปป้ามาแล้วป้ามาแล้วไปหาป้าเร็วเร็วป้ามาแล้วพาเพลินป้ามาแล้ว นะ ออกไปป้ามาแล้ว นะนะ ไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ให้กัดมือจบจบจบ ป้าได้กินไปละก็นอนได้ละป่ะ เห็นไหมง่วงแล้วเห็นป่ะ นะง่วงนอนก็นอนป่ะ เข้าที่ที่ตรงไหนคะ ที่หนูอยู่ไหน
เร็ว
ที่หนูอยู่ไหนคะ
ทำยังไงก่อน มานี่
ไม่ต้องไปมองคัง มาหาแม่ทำไมไม่ใช่ไม่ให้ไปหาปลาโอ๊ยเจ็บเจ็บ
ไม่ต้องมารักแม่ตอนนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาไม่ต้องมารังแกแม่ป้ารังแกแม่ป้าตีเลย รังแกแม่ค่ะ
มานี่เร็ว
ยังพาเพลิน ทำไมต้องเป็นหมาแบบนี้ ยังเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยศอกทิ่มโอ้ยศอกแหลมๆของมันน่ะทิ่มลงไปซี่โครงแม่โอค่ะ โอ้ยไปนอนเลยนะไปแล้ว ไม่ต้องมาให้นั่นแล้วมางี่เง่ากินก็กินมาแล้วยังไม่รู้จักพอ ต้องให้มีการตบตีกันก่อนนอนทุกคืนยังมาทำหน้าตาแบบสลดอีก สลดไหมเนี่ย โอ้โห เออ เออ แค่นั้นน่ะ นอน หมดเวลาแล้วใช่ไหม รู้ไหม เออ โหทำเป็นออเซาะป๋าโดนแม่ดุ ออเซาะป๋าตอแหล ตอแหลไม่มีใครเกิน เออ นอนไปเลยนะ นอนวันนี้นอน อ่า หมดเวลาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ อืม